บายดีพี่น้องเด็กๆครับพี่น้องคือซิม่อยนอนไทยตนบ่วนกันรับพี่น้อง เลี้ยงนิน่นเหรนเนใหเฮือนแต่แเท่เฮือนเลยนะเลนาะรนเกมาเนาอยนะําเนาะส่นมากเหนม้นะาเนาะอะไคิดเากับจบที่เลียงน้อยเนาะเนาะอไปหมอบเงินให้คอบครัวของโจโจ,โจโ้ เก็บสอยเรือไก่ก็ยังไม่ได้ไปเลยเนาะยางยางหลายทางแต่แม่เพิ่นเนาะเพิ ellow, ่นก uh, right? we ็ยังแบบ่นไว้ใจเฮาอยู่เนาะโบต้องเป็นห่วงในหลายฐานเนาะพี่เนาะเงินเกิดมาไหวน้ำไก่เนาะไหวสอยเรือใครยังอยู่ทุกบาททุกสตางค์เนาะทุกเก็บทุกเก็บทุกบาทอะไรเนาะใครยังเก็บไว้ ไปซื้อเขาซ่านอาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะยังเงินอยู่ล้านหาหาเนาะพี่น้องนนเนาะต่อเท่าอะไส่วนหนึ่งเท่ากับไปซอยเรือเร่ร้อยแล้วเงินยังเหลืออยู่ล้านหาหลานหาแซนกีบเนาะพี่น้องถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณประมาณสี่พันพี่น้องหรือสี่พันบาทนี่แหละพี่น้อง เกมเพื่อนส่วนนั้นไมมีโอกาสทอสิ่งเดียไปเนาะแล้วนี่ตอนนี้ดาาเรื่องกับาลังขายของดีเนาะขายเครื่องดีก็เลยอ่ะหนุ่มน้ำขายเครื่องพี่น้องท่านไก่ไปคนเดียวมันก็บมีคนถือกล่องให้พี่น้องอะอย่างหนึ่งมันก็จะไปน้ำเนาะเาาเรื่องอ่ะ ข้อมักไก่กับเจ้าเรื่องนี่ก็มัดสองเสือกสี่บันไดวานบันไดพี่น้องเนี่แต่มันกับบ่นไดลุ่นบันไดนาะพี่น้องเนาะแต่เอาสองคนห่างกันเนาะเราก็คล้ยๆแบบว่าห่างกันได้อยู่แต่โบนด์พี่น้องขาดกันโบได้หรือเล่นได้บุกกันเนาะต่างคนกันต่างความห่านถึงกันและกันพี่น้อง ไก่ดาวเรื่องเนาะกูคือครูอื่นเนาะครูอื่นเป็นในรุ่นเนาะครูเฮานี่แบบเบิดรุ่นนหะครูเฮานี่ต้องแบบสวยกันสางสวยกันสางสวยกันซาสวยกันฮาเนาะพี่น้องครูไหวสันครูอื่นเนาะปัญญ์ฝนยังรุ่นนะโยมเจ้าเห็นหน้าทีขรูเฮาถ้าไรพี่น้อง

บรรยากาศก็คึมคึมพี่น,อน้องคล้ายคล้ายฝนตกอย่เลยแต่แม่เพื่องมันโทรน้ำไล่ไล่เยเฮ้ยนะฝนตกก็ตกอยู่ว่า cái dài mình bao nhiêu cái được cái nhỏ nữa. เราพอได้ขี่เนาะต่อตัแต่ไปในเมืองอะไนะรไม่เหลือขี่รานนากอันนี้กันแรงมอดเศร้าสำัยเนาะซื่อหาข่านใปนะ ยี่สิบกิโลเมตรต่อชัวอ่วโมงยังไม่ถึงยังไม่ถึงสิบยี่สิบกิโลเมตร มั่งแท้จริงๆเลยหมื่นเลยนคือได้สิร้อยล้านแปดร้อยล้านขึ้นมาเลยแปดร้อยล้านออกมาแล้วโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเป็นสามีพี่น้องเด้อสบายดีป้าลุงก่อนเด้อตอนหนั้นถึงจอดนอนสบายดีป้าลุงตอนหนั้นสุเ่นนอนพี่น้องเลยพากันไปคลิมหนาด้อพี่น้องเด้อ ด,ดีไม่แห้งพี่น้องสุขคนนะฝากข้องไล้ฝาก่องซองพ่อใจซ็งเพื่อนเลยไป